รวมคอนโดทำเลดีย่านพระโขนง โครงการคอนโด IDEO Mobi สุขุมวิท 81 เดินทางสะดวกสบาย ใกล้ BTS อ่อนนุช อยู่ใจกลางพระโขนง ภายในห้องมีเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่ โครงการคอนโด B Republic สุขุมวิท อยู่ใกล้สถานศึกษา โรงพยาบาล และห้างสรรพสินค้า พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน โครงการคอนโด Elio Del Ray สุขุมวิท 64 เดินทางสะดวกสบาย โดยมีรถโดยสาร shuttle bus รับส่งไป BTS ได้เลย มีแม็กเรยูอยู่ภายในคอนโด ห้องสะอาด มีเฟอร์นิเจอร์พร้อมอยู่ เป็นเจ้าของคอนโดพร้อมอยู่ได้แล้ววันนี้ พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษที่ Jaymart